ถ้ามีวันหนึ่งลูกชายของคุณหยิบมีดขึ้นแล้วเดินเข้ามาหาคุณพร้อมแววตาเย็นชาราวคนแปลกหน้า เพียงเพราะสมบัติในกล่องเก่าคุณจะทำยังไง ฝนตกปรอยๆเม็ดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆในบ้านไม้เก่าเสียงลมพัดลอดช่องไม้ กลิ่นชื้นของฝาไม้และผ้าเก่าอบอวล แม่นั่งอยู่ข้างตะเกียงน้ำมัน มือเหี่ยวย่นกำลูกประคำแน่น แสงไฟสั่นไหวสะท้อนบนใบหน้าอ่อนล้า ลูกชายเดินเข้ามาช้าๆรองเท้าเปื้อนโคลนเสียงฝีเท้าหนักดังสะท้อน ในมือเขาถือมีดปลายแหลม สายตาเย็นเฉียบราวกับคนแปลกหน้า แม่เงยหน้าขึ้นยิ้มจางๆลูกกลับมาแล้วเหรอ แต่เสียงของแม่สั่น เพราะเห็นเงามีดที่สะท้อนแสงไฟ เขาไม่ตอบ เพียงจ้องตรงไปที่กล่องไม้ใต้โต๊ะ กล่องที่แม่ไม่เคยให้ใครแตะ กล่องที่มีสมบัติของบ้านนี้ทั้งหมด เสียงลมดังขึ้นอีกครั้ง หน้าต่างสั่นแรงจนเกือบเปิด แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เห็นหยดน้ำตาไหลลงบนแก้มแม่ มือของลูกเริ่มสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เพราะความโลภในใจเริ่มครอบงำ แม่พูดเบาๆของพวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ลูกสุข แต่คำพูดยังไม่ทันจบ เสียงขาโต๊ะกระทบพื้นไม้ดังสนั่น กล่องหล่นเปิดออก ของบางอย่างในนั้นแสงสะท้อนวูบวาบ ทำให้ลูกชายชะงัก เขามองเข้าไป ตาเบิกกว้าง ในกล่องไม่มีทองไม่มีเงิน มีเพียงภาพเก่าใบหนึ่ง ภาพที่เขายืนข้างแม่ตอนยังเด็ก แต่ใต้ภาพนั้นมีคราบสีดำคล้ายเลือดแห้งติดอยู่ แม่เอื้อมมือจะหยิบภาพ แต่ลูกชายกลับ แต่ลูกชายกลับผลักมือแม่ออกแรงจนเธอล้มลงกับพื้นไม้ เสียงกระแทกดังสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน กลิ่นฝุ่นจากพื้นไม้เก่าลอยขึ้นคละคลุ้ง แสงจากตะเกียงสั่นระริกจนเปลวไฟเกือบดับ แม่มองลูกด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเศร้า ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่ไม่มีคำพูดหลุดออกมา เพราะในแววตาของลูกตอนนี้ เธอไม่เห็นแม้แต่เศษเสี้ยวของความเป็นลูกชายคนเดิม เขาก้มลงคว้ามีดในมือแน่น เสียงหายใจแรงและถี่ขึ้น ทุกจังหวะลมหายใจเหมือนจะพ่นออกมาพร้อมความโกรธและความกลัว แม่ปิดบังผมทำไมเสียงเขาแตกพร่า ทำไมไม่บอกว่าพ่อทิ้งสมบัติไว้ที่ไหน แม่หอบหายใจมือสั่นพยายามยันตัวลุกขึ้น เพราะสมบัตินั้นมันไม่ได้มีไว้ให้ฆ่ากัน เขาหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะที่ฟังดูแปลกประหลาด เหมือนคนที่กำลังหลงในเงามืดของตนเอง ผมไม่เชื่ออีกแล้วแม่โกหกผมมาตลอด เขาก้าวเข้าหาแม่ เสียงพื้นไม้ดังเอียดไปทุกย่างก้าว สายตาของเขาเริ่มเบลอเพราะน้ำตาและความสับสน แต่ความโลภในใจกลับผลักให้เขาเดินต่อ แม่ถอยหลังช้าๆจนหลังชนตู้ไม้เก่า เสียงไม้แตกเบาๆดังขึ้น กลิ่นเก่าคร่ำคร่าของฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำมันเก่าจากตะเกียง อบอวลในอากาศหนาหนักราวกับไม่มีอากาศจะหายใจ ลูกลูกฟังแม่นะ น้ำเสียงอ่อนแรงแต่ยังเต็มไปด้วยความรัก สมบัติที่แท้จริงของเราคือ เสียงฟ้าผ่าดังลั่น ตะเกียงดับลงในทันที ทุกอย่างมืดสนิท เงาเพียงเงาเดียวขยับอยู่ตรงกลางห้อง เสียงหายใจทีๆดังสลับกับเสียงเท้าขยับช้าๆมีดในมือสะท้อนแสงฟ้าแลบวาบอีกครั้ง แม่ก้าวออกจากมุมมืด มือหนึ่งกุมอกอีกมือสั่น เธอมองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและรัก ลูกอย่าให้ความมืดกลืนเจ้าหมด แต่ลูกชายกลับก้มหน้าลง ริมฝีปากกระซิบเบาๆแม่ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็ยกมีดขึ้นสูง เสียงฝนกระหน่ำลงหนักกว่าเดิม เหมือนฟ้าร้องคร่ำครวญแทนหัวใจของแม่ สายฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้าอีกครั้ง เผยให้เห็นใบหน้าของลูกชายที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและน้ำตา มือของเขาเริ่มสั่น แสงฟ้าแลบอีกวาบ เผยให้เห็นเงาบางอย่าง ที่ยืนอยู่ด้านหลังของแม่ สูงดำและไม่มีหน้า เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆแต่ลงบนไหล่ของลูกชาย เขาชะงักหันขวับไปมอง แต่ในความมืดนั้น ไม่มีใคร เพียงแต่เสียงแม่ดังขึ้นจากความมืด เสียงที่ไม่เหมือนแม่คนเดิมอีกต่อไป ลูกเจ้ามาช้าไปแล้ว เสียงมีดหล่นกระทบพื้นดังแกร่ง เขาก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือบีบคอ ในความมืดมีแสงบางอย่างลอยขึ้นจากกล่องสมบัติ แสงนั้นสีแดงเหมือนเลือด กลิ่นไม่แผ่วเบาเริ่มลอยออกมา พร้อมเสียงกระซิบ เหมือนหลายเสียงพูดพร้อมกันจากใต้พื้นบ้าน เสียงนั้นเรียกชื่อของเขา เรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเอามืออุดหู แต่เสียงกลับดังขึ้นในหัว ราวกับมันไม่อยู่ข้างนอกอีกต่อไป มันอยู่ข้างใน เสียงหัวเราะของแม่ ดังขึ้นท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำ เสียงนั้นเย็นเยียบ และไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป เสียงหัวเราะนั้นดังก้องอยู่ในบ้านไม้เก่า สะท้อนผ่านผนังและพื้นราวกับมาจากทุกทิศทุกทาง ลูกชายทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่น มีดที่ตกอยู่ข้างเท้าสะท้อนแสงแดงวูบวาบจากกล่องสมบัติ เขามองกล่องนั้นอีกครั้ง แสงแดงภายในเริ่มหมุนวนเหมือนเปลวไฟที่มีชีวิต กลิ่นควันไม่แรงขึ้น แต่กลับไม่มีไฟไม่มีควันจริง หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เหงื่อเย็นๆไหลอาบทั่วร่าง เสียงกระซิบยังคงเรียกชื่อเขา แต่ครั้งนี้เสียงหนึ่งชัดกว่าทุกเสียง ทำไมต้องทรยศแม่ เขาหันขวับไปด้านหลัง ในเงามืดเขาเห็นร่างของแม่ยืนอยู่ แต่ดวงตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ดำสนิทไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากของแม่ค่อยๆขยับ เจ้าทำให้เลือดต้องไหลอีกครั้ง ลูกชายถอยหลังไปชนผนังไม้ เสียงไม้ดังเอียดเหมือนจะหัก แม่ผมผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาสั่นไม่มั่นคงเหมือนคนที่ใกล้จะขาดสติ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ เท้าเปล่าของเธอเหยียบลงบนพื้นช้าๆ แต่ไม่มีเสียงก้าวเดินเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่เสียงหัวใจของลูกชาย ที่ดังแข่งกับเสียงฟ้าร้องด้านนอก ของที่เจ้าต้องการ แม่พูดพลางยื่นมือเหี่ยวย่นไปที่กล่องสมบัติ อยู่ในนี้แต่เมื่อมันถูกเปิดแล้วไม่มีใครหนีพ้น ลูกชายส่ายหน้า แต่สายตากลับถูกดึงไปยังแสงแดงในกล่อง ราวกับมีแรงบางอย่างบังคับให้มอง มือของเขาเริ่มยกขึ้นเอง ช้าช้าช้ามากตรงไปยังกล่อง อย่าเปิดเสียงของแม่ดังขึ้น แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เสียงของผู้หญิงหลายคนซ้อนทับกัน ดังสถานไปทั่วห้อง ลูกชายสะดุ้งสุดตัว แต่สายตาเขาเริ่มเบลอ ภาพแม่ตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว ร่างของเธอเริ่มซีดลงเหมือนถูกดูดกลืนโดยอากาศ เขาร้องตะโกนออกมา พอแล้วผมแค่ต้องการรู้ว่าพ่อทิ้งอะไรไว้ให้ แต่ทันทีที่เขาพูดจบ กล่องก็เปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง ลมแรงพัดออกมาจากในกล่อง แรงจนตะเกียงล้มลงพื้นแตกกระจาย ภายในกล่อง มีเศษกระดูกแห้งๆซ้อนกันอยู่ ผ้าขาวบางชิ้นที่มีรอยเลือดเก่ากระกรัง และภาพอีกใบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพนั้นคือชายคนหนึ่งยืนอยู่กับหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ข้างล่างมีตัวอักษรเขียนด้วยหมึกดำจางๆ ผู้ทรยศจะต้องกลับมาเป็นของเรา ลูกชายขยับถอยหลังอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก แต่เบื้องหลังเขา มือเย็นเฉียบข้างหนึ่งวางบนบ่า เขาหันกลับไปมอง แม่แต่ไม่ใช่แม่คนเดิมอีกแล้ว ผิวของเธอซีดราวกับศพ เลือดสีดำซึมออกจากดวงตา เธอยกมือขึ้นแตะหน้าเขาเบาๆ ลูกเจ้ากลับมาหาแม่แล้ว เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกแช่แข็ง เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงเรียกชื่อ มันคือเสียงหัวเราะของเด็กน้อย เด็กที่เขาเคยเป็น เด็กที่เคยหัวเราะอยู่ในอ้อมแขนของแม่ เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน จนกระทั่ง พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มแตก กล่องสมบัติส่องแสงแดงจ้า และบางสิ่งกำลังคืบคลานออกมาจากในนั้น เงาดำหนาทึบคืบคลานออกมาจากในกล่องอย่างเชื่องช้า เหมือนควันหนืดๆที่มีชีวิตของตัวเอง มันแผ่กระจายไปทั่วพื้นไม้ แสงแดงจากกล่องสะท้อนขึ้นบนใบหน้าของลูกชาย ทำให้เงาในตาของเขาสั่นไหวเหมือนเปลวไฟ อากาศในห้องเริ่มเย็นลงจนหายใจออกมาเป็นไอ เสียงฝนข้างนอกเงียบไปอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ดังตึกตึกตึก แม่ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เงาดำเลื้อยขึ้นมาถึงปลายเท้าเธอ พันรอบขาเหมือนงูรัดแน่น แต่เธอไม่ขยับไม่หลบหนี ราวกับยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ลูกชายร้องเรียกแม่ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว เขาก้าวเข้าไปจะช่วย แต่เมื่อมือแตะเงาดำนั้น ความเย็นเฉียบไหลเข้าสู่ร่างกายจนชาไปทั้งแขน เขาดึงมือกลับ ผิวหนังบริเวณนั้นกลายเป็นสีคล้ำ เหมือนถูกแผดเผาจากด้านใน แม่เงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงแดงสะท้อนในดวงตาเธอ ลูกมันเลือกเจ้าแล้ว อะไรแม่หมายถึงอะไร เสียงเขาแผ่วเบา แต่เงาดำรอบขาแม่เริ่มไหลเข้าหักล่องอีกครั้ง ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นมาล้อมรอบลูกชายแทน เขาพยายามดิ้นหนี แต่ร่างกลับขยับไม่ได้ รู้สึกเหมือนมีกำลังหลายสิบมือดึงรั้งไว้ ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ผนังไม้กลายเป็นเงามืดเคลื่อนไหวไปมา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังชัดเจน สืบสายเลือดของผู้ทรยศต้องคืนวิญญาณให้เรา ลูกชายตะโกนสุดเสียง แม่ช่วยผม แม่ก้าวเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา แต่เธอไม่สามารถแตะตัวเขาได้ ทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้ เงาดำกลับผลักเธอออกอย่างแรง แม่ขอโทษเธอกระซิบ เพราะความโลภของแม่ในอดีตทำให้คำสาปนี้ไม่เคยหมด ลูกชายส่ายหน้าน้ำตาไหล ผมไม่เข้าใจแม่ทำอะไรไว้ เธอก้มหน้าลง เสียงฝนกลับมาตกอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงน้ำ มันคือเสียงเหมือนเลือดหยดลงบนพื้น แม่ขายวิญญาณพ่อของเจ้าเพื่อแลกสมบัติให้ตระกูลรอด ลูกชายเบิกตากว้าง ไม่แม่แม่พูดว่าอะไรนะ แม่ยิ้มเศร้าๆตอนนั้นแม่ไม่มีทางเลือกพวกเขาเอาทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่แม่ไม่รู้ว่าวิญญาณที่ถูกสาปจะเรียกร้องคืนด้วยเลือดของลูก เงาดำเริ่มพุ่งเข้าสู่ร่างลูกชาย เขากรีดร้องเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน เลือดเริ่มซึมออกจากปลายนิ้วและดวงตา แสงแดงจากกล่องสว่างขึ้นจนน่ากลัว แม่ร้องไห้จนเสียงแหบ หยุดขอร้องหยุดเอาลูกข้าไป เธอคุกเข่าลงมือกำลังพนม ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เสียงกระซิบตอบกลับมาเบาๆเขาเป็นเลือดของเจ้าด้วยไม่มีการแลกเปลี่ยนใดจะยุติคำสาปนี้ได้ เงาดำกลืนร่างลูกชายเกือบมิด เหลือเพียงดวงตาที่มองแม่อยู่ในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ร่างทั้งหมดจะหายไปในความมืด กล่องสมบัติปิดลงเองด้วยเสียงปัง ทุกอย่างเงียบสงัด แม่ยังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น มือสั่นจนแทบจับพื้นไม่อยู่ ในความเงียบเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวเราะของลูกชาย ดังออกมาจากในกล่องสมบัติ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ท่ามกลางแสงฟ้าแลบ เธอเห็นมือของใครบางคน โผล่ออกมาจากกล่องนั้น มือที่เธอรู้จักดีเกินไป มือของลูกชายเธอเอง แต่ตอนนี้ผิวของมันดำเหมือนเถ้าถ่าน และนิ้วค่อยๆขยับช้าๆราวกับกำลังเรียกเธอให้เข้าไปใกล้ แม่มองมือนั้นด้วยดวงตาสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ความกลัวกับความรักปะทะกันในใจ จนเธอไม่รู้ว่าควรถอยหนีหรือเข้าไปหา เธอยื่นมือออกไปทีละน้อย ปลายนิ้วสั่นระริก แสงฟ้าแลบวับอีกครั้งทำให้เห็นภาพชัดเจน มือที่โผล่ออกมาจากกล่องนั้น เริ่มคืบคลานออกมาเรื่อยๆ ตามมาด้วยท่อนแขน และร่างที่ค่อยๆโผล่ตามออกมาอย่างช้าๆ ผิวของลูกชายซีดขาวปนดำ เหมือนร่างถูกเผาแต่ยังไม่ตาย ดวงตาเขาเปิดกว้างไม่มีแววชีวิต แต่ในนั้นยังคงสะท้อนภาพของแม่อยู่ และลูกเสียงของแม่แทบไม่หลุดออกจากลำคอ แม่อยู่นี่นะลูก เขาก้าวออกจากกล่อง แต่ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงบนพื้นไม้ จะทิ้งรอยไม่สีดำติดไว้เหมือนรอยเท้าปีศาจ กลิ่นไหม้คลุ้งทั่วห้อง ควันดำเริ่มไหลจากกล่องตามร่างของเขา เหมือนกำลังหล่อหลอมร่างมนุษย์เข้ากับเงามืด แม่ถอยหลังสองก้าว แต่มือของลูกชายคว้าแขนเธอไว้แน่น แรงบีบหนักจนรู้สึกถึงกระดูกในข้อมือ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด ปล่อย ลูกปล่อยแม่ก่อน แต่ลูกชายพูดเสียงเบา เสียงแหบแห้งเหมือนลมผ่านกระดูก แม่ผมหนาว เธอมองเข้าไปในดวงตาเขา และเห็นภาพบางอย่างสะท้อนกลับออกมา ภาพของเธอเองในอดีต วันที่ยืนต่อหน้าชายในชุดดำ ในมือถือแหวนทองและเอกสารบางอย่าง พร้อมเสียงกระซิบ ข้าจะให้สมบัติคืนแต่ต้องแลกด้วยวิญญาณของคนในสายเลือดเจ้า แม่ทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เธอสั่นศีรษะ ไม่นะ ไม่นะลูกของแม่ไม่ควรต้องเจ็บแบบนี้ ลูกชายยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับมีมืออีกคู่หนึ่งอยู่ข้างใน พยายามฉีกผิวหนังออกจากกระดูก เสียงแตกของเนื้อกับกระดูกดังขึ้นทีละน้อย เสียงนั้นแหลมจนขนลุก แม่ปิดหูแต่เสียงยังคงดังอยู่ในหัว จากนั้น ร่างของลูกชายเงยหน้าขึ้น ตะโกนออกมาเสียงดังจนกระจกหน้าต่างสั่น แม่ ทำไมแม่ถึงทำแบบนั้น แสงแดงพุ่งออกจากกล่องสมบัติอีกครั้ง ปะทะเข้ากับร่างของเขาเต็มแรง ทำให้ร่างนั้นระเบิดเป็นเศษควันดำกระจายไปทั่วห้อง แม่กรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นกลืนไปกับเสียงฟ้าผ่าที่ดังตามมา ไฟจากตะเกียงที่แตกเริ่มติดผ้าข้างห้อง เปลวไฟลามเร็วราวกับลมพัด เธอรีบคว้ากล่องสมบัติขึ้นมาแนบอก แม่จะไม่ให้เจ้าต้องอยู่ในคำสาปนี้อีก แม่จะเอามันไปด้วย เธอลุกขึ้นวิ่งฝ่าควันไฟที่เริ่มปกคลุมบ้าน แต่ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังตามหลังมา เสียงนั้นช้าหนักและสม่ำเสมอ แม่หยุด ค่อยๆหันกลับไป ลูกชายยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง ร่างไม่เกรียมแต่ยังคงยิ้ม แม่ไปไหนเหรอ เสียงนั้นเย็นเยียบและเรียบเกินจริง เธอก้าวถอยหลัง น้ำตาไหลริน ลูกลูกตายไปแล้ว เขาส่ายหน้า ไม่ผมยังอยู่ อยู่เพราะแม่ยังไม่สำนึกผิด เขายื่นมือมา ปลายนิ้วไม่เป็นขี้เถ้าแต่ยังคงขยับได้ แม่ต้องอยู่กับผมที่นี่ ไฟลุกไหม้แรงขึ้น เผาผนังจนไม้แตกดังเปรี้ย แสงส้มสว่างวาบทั่วทั้งบ้าน แม่ก็มองกล่องในมือ เลือดของเธอหยดลงบนฝาไม้ และทันใดนั้น กล่องเริ่มสั่นอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กน้อยกลับมาอีก คราวนี้ชัดเจนจนเหมือนอยู่ข้างหู แม่อย่าหนี เธอกรีดร้องสุดเสียง แล้วร่างของเธอทั้งร่างก็หายเข้าไปในแสงแดงจากกล่องนั้น ทิ้งไว้เพียงเปลวไฟที่ลุกโชน และเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้ง บ้านไม้เก่าพังลงในเปลวเพลิง กลางเงียบของค่ำคืนนั้น มีเพียงเสียงเด็กชายหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากกองเถ้าถ่าน รุ่งเช้า หมอกบางๆลอยคลุมทั่วหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา กลิ่นไม้ไม่ยังคงลอยค้างอยู่ในอากาศ ผู้คนเดินมามุงดูซากบ้านไม้ที่เหลือเพียงกองเถ้าดำ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน พวกเขาเห็นเพียงแสงไฟลุกวาบและเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง ในกองเถ้าไม่นั้น เจ้าหน้าที่พบเพียงกล่องไม้เก่าหนึ่งใบ ฝาไม่ไปครึ่งแต่ด้านในกลับเย็นสนิท ไม่มีรอยไม่ไม่มีเถ้าถ่าน เมื่อเปิดออก ข้างในมีเพียงภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ภาพหญิงชรากับชายหนุ่มยืนกอดกัน บนใบหน้าของทั้งคู่มีรอยยิ้มบางๆ แต่ดวงตาทั้งสองว่างเปล่า ใต้ภาพนั้นมีตัวอักษรที่ไม่ไปครึ่งหนึ่ง อ่านได้เพียงว่า ความโลภจะไม่ให้ใครได้พัก สายลมเช้าเริ่มพัดผ่าน ทำให้กล่องปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงฝาปิดดังปัง สะท้อนก้องไปทั่วเนินเขาเงียบๆ ชาวบ้านพากันรีบเดินกลับ แต่หญิงชราผู้หนึ่งหยุดยืนมองกลับไป เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวเราะของเด็กเบาๆ ลอดออกมาจากในกองเถ้า เธอเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนหลับตาแล้วพึมพำเบาๆ สุดท้ายไม่มีใครหนีกรรมได้เลย แสงแดดยามเช้าส่องลงมากระทบกองเถ้า เกิดประกายแสงสีแดงแวบขึ้นเพียงชั่ววูบ แล้วทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง เรื่องราวของบ้านนั้น กลายเป็นเพียงตำนานที่ชาวบ้านเล่าขาน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านยามค่ำคืน เพราะทุกครั้งที่ฟ้าร้อง พวกเขามักได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก ดังลอดออกมาจากใต้ดินตรงจุดเดิมเสมอ